เอาจัดครับเพื่อนๆ มาครับ มาครับ แตกครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเซียนตอล้มโต๊ะคนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่เกม Butterfly นะครับ อยู่กับ Kafra แปดแปด นะครับผม มาดูกันครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะรุ่งหรือจะร่วงครับเพื่อนๆ ไปลุยกันครับ เอ๊ไปครับ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง free game free game มาไหม โอ้โห เลยไปแล้ว โอ้โห นึกว่าเปิดมา free game เลยนะ โอเค ชึบ ชึบ ต่อหน่อย โอ้โห ไม่ต่อ ชึบ มาหน่อย มาหน่อย ชึบ เงียบเลย โอเค ไม่ต่อด้วย ชึบ ต่อหน่อย ไม่ต่อ มาหน่อยครับ มาหน่อยครับ มาหน่อย มาหน่อย จึ๊บ อื้อหือ เฮ้ย มาหน่อยดิ เฮ้ย free game เปล่า free game อืม ยังไม่มาว่ะเพื่อน ดู ทำเหมือนจะมาก็ไม่มา ชึบ มาหน่อยครับ มาหน่อยครับ เออ มาหน่อย มาหน่อย ชึบ โอเค ได้อยู่ โอ้โห ไม่ต่อด้วย มาหน่อย มาหน่อย ชึบ โอ้โห เออ ต่อ free game หล่นมาหน่อย เออ ต่ออีก สวยครับ เธอ เข้า free game ไป มาครับ มาครับเพื่อนๆ มา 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 ชึบ โอเค ต่อหน่อย ไม่ต่อ ชึบ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ เอ้า ไม่ต่อ โอ้โห โอเค โอเค อื้อหือ เฮ้ย มาหน่อย เอ้า เออ ต่อหน่อย ต่อหน่อย สวย มาอีก มาอีก โอเค ฟรีเกมเพิ่มมาหน่อยก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็ดีนะ เออ สวย สวยครับเพื่อนๆ สวยครับ มาครับ มาครับ เออ มา มา เข้าฟรีเกมต่อได้หมุนเพิ่มครับเพื่อนๆ ไปครับ ชึบ โอเค โอเค ได้อยู่ สวยครับ เออ เออ ต่อไปอีก ไหลไป ไหลไป สวยครับ เออ ไหลไปครับ สวย สวยครับผม คูณสี่สิบไป เออ ต่ออีกได้ไหม เสียดายนะ ถ้ามีดอกสีม่วงตรงนี้นะ ช่องสามอ่ะ เออ ไหลไป ไหลไป เออ มาว่ะเพื่อนๆ มาว่ะ ไหลไปครับ ไหลไปครับ ไหลไปอีก ไหลไปอีก เออ ห้าร้อยนะเพื่อน ไปครับ ไปครับ เออ ยาวๆ ยาวๆ ยาวๆไป ยาวๆไป วู้ มาครับ มาครับ เออ มาว่ะเพื่อนๆ เฮ้ย ฟรีเกมอีกเปล่า เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย แต่ได้อยู่ ได้หมุนเพิ่มสามที โอเค เฮ้ย เอาจัด เอาจัด มาครับ มาครับ สวยครับ ต่อ โอเค ต่ออีก สวย กุหลาบต่อ เออ สวยครับ เอ้ย แจ่มๆเลย แจ่มๆเลยเพื่อนๆ มาครับ มาครับ เออ เฮ้ย มาหนักๆเลยว่ะเพื่อนๆ มายาวๆ มายาวๆ ไหลไป ไหลไป เออ มาว่ะ มาว่ะ ยาวๆเลยครับเพื่อนๆ สวยครับ เออ มาอีก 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 เออ เฮ้ย มาเพิ่มไหม โอ้โห แต่มันเลยไปแล้ว มันเลยไปแบบต่อหน้าต่อตาอย่างงี้ มันไม่น่าจะมา เฮ้ย ต้องมีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ ชึบ เออ เฮ้ย คูณห้าสิบ เฮ้ย ต่อหน่อย เออ เออ แล้วมาเพิ่มอีกอะเพื่อนๆ เฮ้ย เอาจัดหนเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ได้หมุนเพิ่มอีกครับ เฮ้ย เกมนี้เอาจัดเพื่อนๆ เอ้ย เอาว่ะ เอ้ย เอ้ย คูณหกห้าแล้วนะ เฮ้ย มาว่ะเพื่อน เออ เออ มาดิ เออ โอ้โหนี่ต่อยอยากได้คูณหกห้าเพิ่ม ไอ สวยครับ มาอีก มาอีก ได้อยู่ ได้อยู่ ชึบ ไปครับ ไปครับผม ไปครับผม เอาจัด เออ มา สวย มาอีก เออ คูณเจ็ดห้า เจ็ดห้า เออ คูณแปดสิบ มาดิ เออ เฮ้ย เอาจัดเพื่อนๆ ว้าว่ามาว่า เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องจัดเกมนี้ มาว่ะเพื่อน เอ้ย เอาจัด เอาจัด สวย มาครับ เออ ไปไปไปต่อ เฮ้ย อีกสอง โอเค ต่อหน่อย ได้อยู่ โอเค สวยครับ คูณแปดห้านะ ต่อหน่อย อืมไม่มาให้คูณแปดห้าแล้ว จะได้จะได้ มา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 หน่อย มาหน่อย ได้อยู่ มา เออ มาอีก สวย คูณเก้าสิบ สวยครับ เออ มา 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 เอาจัดเพื่อนๆ เอาจัดครับเพื่อนๆ มาครับ มาครับ แตกครับผม เอ้ย เอาจัดเลยเพื่อนๆ โอเค โอเค โอเคครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ